วางมือขวาซ้อนลงบนมือซ้ายอย่างนี้ แล้วก็สังเกตตรงเนี้ย สังเกตมันก็จะมีอาการขยับขึ้นเงี้ย ขยับลงอย่างเงี้ยมีไหมของเรามีไหม อีกสักพักก็ขึ้นอีก ขึ้นไปสักเดี๋ยวหนึ่งก็ลงอีกมีไหมอาการขึ้นขึ้นลงลงมีไหม ลองหายใจเข้าแรงๆสิ ขึ้นหรือลงอ่ะ ปล่อยลมออกสิ ขึ้นหรือลง ขึ้นตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจเข้า
ลงตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจออก
ตัวนี้จะเป็นตัวบอกลมหายใจเข้าออก เห็นลำตัวขยับขึ้นก็คือหายใจเข้า เห็นลำตัวขยับลงก็คือการหายใจออก เราก็เลยรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยอาการขยับขึ้นขยับลง เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหม ฮะ รู้หรือยังลมเข้าลมออกรู้หรือยัง นี่เป็นวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองจะรู้ว่าเราหายใจสบายหรือไม่สบาย ดูที่ความรู้สึกลองสังเกตมีไหมรู้สึกแน่นๆบ้างโล่งๆบ้างมีไหม บางครั้งก็แน่นบางครั้งก็โล่งมีไหม แน่นนะมันสบายหรือไม่สบาย
ไม่สบาย
โล่งอะสบายหรือไม่สบาย
สบาย
ดูตรงนี้ดูความสบายไม่สบายดูตรงรู้สึกแน่นๆโล่งๆเอาลองสูดลมเข้าสิ แน่นหรือโล่งเนี่ย ปล่อยลมออกแน่นหรือโล่ง
โล่ง
สูดลมเข้า ตอนสูดเข้าแน่นหรือโล่ง
แน่น
ปล่อยลมออกแน่นหรือโล่ง
โล่ง
แน่นนะมันสบายไหม
ไม่
โล่งอะสบายไหม เนี่ยดูความรู้สึกสบายไม่สบายดูความรู้สึกแน่นหรือโล่งดูตรงนี้ ดูสองประการนะหายใจเข้ารู้ลมเข้ารู้ว่ามันแน่นหรือมันโล่งเท่านั้นเอง หายใจออกรู้ลมออกรู้ว่ามันแน่นหรือมันโล่งรู้ว่ามันสบายหรือไม่สบาย รู้ลมหายใจเข้ารู้ว่าสบายหรือไม่สบายรู้ลมหายใจออกรู้ว่าสบายหรือไม่สบายรู้สองอย่าง ต่อไปลองทำงี้สิ รู้ไหมเนี่ยที่แต่อยู่ท่านี้รู้ไหม เปลี่ยนไปท่านี้เดี๋ยวนี้อยู่อย่างนี้รู้ไหม กลับมาท่านี้อีกรู้ไหม กลับมาท่านี้รู้ไหม สังเกตแขนซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม รู้หรือไม่รู้ สังเกตแขนข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตที่ลำตัวอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตขาข้างซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้
สังเกตขาข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้
สังเกตศีรษะอีกรู้ไหม
รู้
สังเกตแขนข้างซ้ายอีกรู้ไหม
รู้
สังเกตแขนข้างขวาอีกรู้ไหม สังเกตที่ลำตัวรู้ไหม สังเกตขาข้างซ้ายรู้ไหม
รู้ค่ะ
สังเกตขาข้างขวารู้ไหม
รู้ค่ะ
นี่เขาเรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้าใจไหม ตัวใส่ใจตัวสังเกตนั่นแหละคือโยนิโสมนสิการ ใส่ใจศีรษะรู้ไหม
รู้ค่ะ
นี่แหละเรียก <coughs> นี่เรียกว่าโยนิโส ใส่ใจแขนข้างซ้ายรู้ไหม
รู้ค่ะ
นี่เรียกว่าโยนิโสใส่ใจแขนข้างขวารู้ไหม
รู้ค่ะ
นี่เรียกว่าโยนิโสใส่ใจลำตัวรู้ไหม
รู้
ตัวใส่ใจเรียกว่าโยนิโสเข้าใจหรือยังอ่ะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วนะ เข้าใจแล้วก็พอกลับ เก็บอา